สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว ซึ่งที่นี่มีชายหาดที่สวยงาม และยังมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นโดนัทการเล่นบานาน่าโบ๊ทการขี่ม้าและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
และรอยยิ้ม
และอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่น่าสนใจนั่นก็คือการปั่นจักรยานนะครับ วันนี้ผมพาจักรยานคู่ใจของผมมาด้วย นั่นก็คือเจ้า fixed gear คันนี้ fixed gear เป็นจักรยานอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ได้รับความนิยมจากนักปั่นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากลวดลายสีสัน และก็รูปทรงที่สวยงามนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีชมรมคนรัก fixed gear เกิดขึ้นมากมายนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่หาดชะอำด้วยการปั่นจักรยาน fixed gear คันนี้ครับ
ออกไป
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ หากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมกับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ลองเปลี่ยนบรรยากาศจากในตัวเมือง ในห้างสรรพสินค้า เดินทางออกมาต่างจังหวัด ก็ดีไม่น้อยนะครับ วันนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนั้น ก็เพราะว่าชะอำถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นชายหาดที่ติดฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีประมาณ 41 กิโลเมตร ชะอำเป็นหาดทรายชายฝั่งยาวกว่า 20 กิโลเมตร ขนานไปกับถนนและแนวของทิวสน ชะอำถือว่าเป็นชายหาดที่มีความสวยงามในเรื่องของวิวทิวทัศน์ มีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้ทำกัน เช่น การเล่นบานาน่าโบ๊ท การเล่นโดนัท การขี่เจ็ตสกี การขี่ม้า การเล่นน้ำ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งชะอำนั้นได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี และในวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมปั่นจักรยาน fixed gear คู่ใจของผมคันนี้ เพราะว่าการปั่นจักรยานชมวิวนั้น ถือเป็นกิจกรรมอันดับต้นๆที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจของหาดชะอำแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานทั่วไป จักรยานหลายตอนที่สามารถปั่นกันได้หลายคน ซึ่งนอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวชมความสวยงามของหาดชะอำแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายอีกด้วย
ไกล
และสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ไม่ได้นำจักรยานของตัวเองมา ที่นี่ก็มีจุดบริการเช่าจักรยานนะครับ ซึ่งใช้แค่เพียงบัตรประชาชนนะครับ ก็สามารถเช่าจักรยานได้แล้ว ซึ่งราคาก็ไม่แพงครับที่นี่มีหลายจุดให้บริการทีเดียว ต้องบอกว่าชายหาดชะอำแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก และสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ใครที่ชื่นชอบทะเล ชอบทานอาหารทะเล ชอบเล่นน้ำทะเลนั้น นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องพัก ร้านอาหารไว้รับรองนักท่องเที่ยวอีกมากมาย ผมว่าชายหาดชะอำเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณผู้ชมได้เลยนะครับ
ชวน ให้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหาดชะอำแห่งนี้ แล้วก็การปั่นจักรยานที่นี่ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวไปในตัว และเป็นการออกกำลังกายอีกด้วยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย นอกจากชายหาดชะอำแห่งนี้นะครับ จังหวัดเพชรบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเขาวังวัดพระพุทธไสยญาตินะครับ และอื่นๆอีกมากมายท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
เราออกไปทักมันไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน